สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองหน้า สวยๆสำเนียงกับพอกับสองลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าละพี่น้อง พิกัดกับยุค พี่เด้อพี่น้องไอ้มือนี่ ทางห้วยหลวงชายแดน เขตตัวเขตหนองคายอุดรครับ ลุงอ้วนมายืนไทยถ้ำ อยู่ริมห้วยหลวงเบิ้งพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพิ่นหาปูหาปลาพี่แหละครับ อยู่ฝากฟังทั้งพุ่นกันเป็นพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัว ครับ ลุงอ้วนที่ เดินทางกลับแล้วครับบัดนี้ ลุงอ้วนที่ขอ ไทยทำถนนหนทางเพื่อการเกษตร พี่น้องผู้เพิ่น เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ ขนพืชพันธุ์ทางการเกษตร ท่านสมาชิกทางตำบลเชียงดานะครับ พอดีเพิ่นมา นั่งเล่นน้ำ โอ้จา พูดคุยกันเกี่ยวกับ ถนนหนทาง เพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทางพี่ละครับทางเขตตำบลนาหนัง ใกล้อยู่ทงมดนี่นะครับ วันนี้ว่า ลุงอ้วนเอ้ยว่าซั่น ฝาก ถ่ายทำถนนหนทางให้น้ำแนวว่าซั่น ผลพืชพันธุ์ทางการเกษตรโอ้ยลำบากหลายว่าซั่น ไปขอความร่วมไม้ร่วมมือจาก ทาง อบตหรือผู้นำ หมู่บ้านนะครับ เขตทางตำบลนาหนังเฮา องค์การบริหารส่วนตำบลนาหนัง ผู้คนอยู่ในพื้นที่ กะ ว่าสะดวกปานใดครับอยากยากยากกันนะ นี่แหละครับสภาพถนนพื้นที่การเกษตร ของผลพืชพันธุ์ แก่เขาแก่น้ำค้นเขาค้นน้ำ เพื่อนำไปจำหน่ายนะครับ ทั้งยุ่งทั้งสาง หมองรับซื้อโอ้ยลำบากหลายพี่น้องถนนหนทาง เป็นหลุมเป็นบ่อ เพิ่นว่าบัตรเสียภาษีเพิ่น แต่มาเสียทั้ง อบตนาหนังเฮาท่านทั้งเขตตำบลนาหนัง แต่ว่ายามสิออกความคิดความเห็น ขอความลงไม้ลงมือปัญญายากจะว่าเป็นแนวใดว่าท่าน ฝาก ลุงอ้วน เป็นกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งครับ นำเสนอสภาพถนนหนทาง ของพี่น้องผู้ขนพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ ไปซอยแหน่ลุงอ้วนเอ้ยว่าซั่น ครับลุงอ้วนก็ นำเสนอให้เด้อพี่น้องเอ้ยทางตำบลเชียงดาทาง พี่น้องผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแถวทงม่น ใกล้ๆโพธิ์ศรีกองพัน เพราะว่าหม่องอยู่หม่อง เฮ็ดหม่องทำเพิ่นก็อยู่ที่ละครับ ทั้งทงม่น ทั้งปากโค้งว่าซั่นไป ทางแถวหมู่นี้ลุงอ้วนก็เคยมา หาอยู่หากินอยู่ครับหาปูหาปลาอยู่ ลำบากหลายเพิ่นว่า ก็เป็นกระบอกเสียงกระจาย เสียงยาวๆให้แหน่ว่าซั่นเที่ย ผู้นำเพิ่นเบิ่งก็พอได้ มาเบิ่งมาแย่งมา หาแนวทางแก้ไขนะครับนั่นต่อไป เพราะว่าทางเส้นนี้เป็น หัวใจหลักนะครับ ของเกษตรกรผู้ขนย้าย พืชพันธุ์ทางการเกษตร เพราะนั้นก็สมาชิกนะครับ ท่านสมาชิกอบตหลายๆหมู่บ้านนะครับที่รับผิดชอบทั้งเขตคงม่น หรือ ว่าจะเป็นฝ่ายพัฒนาฝ่ายปกครองนะครับ ผมลุงอ้วน คิดว่าหลายๆท่านแล้วครับ ต้องได้เฮ็ดหน้าปัง ได้ไทย อ่าใส่ทางเส้นนี้นะครับ เพื่อ ในการลำเลียง ขน เขาขนน้ำนะครับ ในช่วงฤดูกาล เก็บเกี่ยวหรือบ่เก็บเกี่ยวก็ตามนะครับ ลุงอ้วนก็ขอ เป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อ ซอยพี่น้องเนี่ย ผู้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนาปัง ลำบากหลายว่าซั่น รถสิไปสิมา สำหรับท่านสมาชิกทางตำบลเชียงดาลุงอ้วนก็ ซอยเว้าซอยจาให้เลยเด้อเป็นกระบอกเสียงแท้เลยอีกผู้หนึ่งอะเด้อ ในฐานะลุงอ้วนก็เคยเป็นผู้นำ ฝ่ายพัฒนามาก่อนคือกันนะครับ นี่ก็เป็นการฝาก จากท่าน สมาชิก อยู่ทางตำบลเชียงดาผู้เพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทางทงม่นเฮาครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาเสียภาษีทางอบตนาหนังพี่เด้เพิ่นว่า แต่ว่ายาม ขอความร่วมไม้ร่วมมือ เฮ็ดถนนหนทางในหม่อง ผลพืชพันธุ์การเกษตรก็ บ่ยากยากว่าท่าน อันนี้ก็ฝากท่านสมาชิก นี่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ผู้นำทางด้านฝ่ายพัฒนาฝ่าย ปกครองเฮาก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิป เพียงแค่นี้ก็เด้อพี่น้อง เป็นคลิปนำเสนอถนนหนทาง ของพี่น้องผู้ผลผลพืชพันธุ์ ผลเขาผลน้ำทั้งการเกษตรนะครับ ในการเก็บเกี่ยว ของนาปังนาแซง เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณพ่อพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนเด้อพี่น้อง ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ